สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับของปี 2567 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ด้วยผลงานของประกิจซาวด์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังแปลงตั้งอยู่ที่บ้านละลม ตำบลตาจงนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งหน่วยประกิจซาวด์ภาพยนตร์นี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นหน่วย ที่เราทำคลิปเป็นคลิปสุดท้ายของปี 2567 นะครับ ซึ่งทางช่องเราก็กราบขอสวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ แล้วก็ ชาวหนังกลางแปลงของเราก็คงจะ คงอยู่แล้วก็ติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ ช่องของเรานะครับ ซึ่งหน่วยประกิจซาวด์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ช่องเราก็รวบรวมมาไว้เป็นคลิป ที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซึ่งในปี 2568 นะครับ ทางวงการหนังกลางแปลงของเราก็คงจะ ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ยังจะ ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง คลิปต่างๆนะครับ ทางช่องเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการช่วยทางเจ้าของหนังกลางแปลงทุกหน่วยนะครับ ทางช่องเราก็ ขออนุญาตนะครับนำคลิปแล้วก็ภาพถ่ายต่างๆ จากทาง Facebook นะครับ แล้วก็นำมาจะทำเป็นเรื่องราวแล้วก็รวบรวมไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มี 400 กว่าหน่วยแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ซึ่งหน่วยประกิจซาวด์ภาพยนตร์ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลง อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งโซนนี้ก็มีหนังอยู่หลายหน่วยนะครับ หน่วยใหญ่ๆก็มีนะครับเขตบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งประกิจซาวด์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังน้องใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนกันด้วยนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0623365103 นะครับ ก็ติดต่อกันได้นะครับ ที่บ้านตาจงนะครับ หมู่ 4 ตำบลตาจง อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ